สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เขมรหัวหมอเรียกค่าลิขสิทธิ์ซีเกมส์ไทยแพงที่สุด ชาวเน็ตเรียกร้องไม่ต้องซื้อ ไม่ดูก็ไม่ตาย หลังจากมีประเด็นลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายจัดการแข่งขันออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกับไทย สูงถึง แปดแสน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท แต่ประเมินจากมูลค่าทางการตลาด ซึ่งตัวเลขที่เจ้าภาพกัมพูชาเสนอเข้ามานั้น ถือว่าเป็นยอดที่สูงเกินไป และไทยแพงที่สุดในอาเซียน โดยวัดจำเริญเปิดเผยว่ากัมพูชาไม่ใช่ตัวกลางที่กำหนดราคานี้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาและมูลค่าทางการตลาด เราทำตามมาตรฐานทางซีเกมส์เสมอ ประเทศที่มีมูลค่าทางการตลาดที่ใหญ่กว่าก็ต้องจ่ายราคาที่สูงกว่า มันสมเหตุสมผล กำหนดราคาที่ตายตัวไม่ได้ ผมหวังว่าสื่อรวมถึงประเทศอื่นๆจะเข้าใจในเรื่องนี้ ล่าสุดมีกระแสจากชาวเน็ตในโลกออนไลน์ที่เข้าไปคอมเมนต์ในเพจกองประชาสัมพันธ์กกท.เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม แพงหูฉี่ขนาดนี้ แฟนกีฬาชาวไทยก็พร้อมที่จะไม่ดู และประเทศไทยก็ไม่ควรจ่ายค่าลิขสิทธิ์ดังกล่าวแพงขนาดนั้นตามที่เป็นข่าว ซึ่งหลายคนบอกว่าไม่ดูก็ไม่ตาย คอมเมนต์บางส่วนในโลกโซเชียลของแฟนกีฬาชาวไทย พวกเราชาวไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่านจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมส์จากกัมพูชา คงเป็นนโยบายที่คนไทยจะต้องได้ดู แต่ปีนี้พวกเราคนไทยทุกคนโอเคมากที่จะไม่ดู อย่าเอาเงินของเราไปให้เขาเลย หวังว่าไทยจะไม่ซื้อหรือถ่ายทอดซีเกมส์เขมรรอบนี้นะ รับไม่ได้จริงๆ หวังว่าท่านและทีมงานในนามตัวแทนของชาติไทย ได้โปรดนำเงินภาษีประชาชนไปใช้ในเรื่องที่เหมาะสม ไม่ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกมส์กัมพูชา ถึงแม้จะซื้อได้ก็ตาม เพราะคิดว่าทางผู้มีอำนาจจะไม่สนับสนุนการจัดงานแบบไม่เป็นธรรมเช่นนี้ ขอให้ชาติไทยเป็นต้นแบบในการไม่สนับสนุนการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ถึงแม้จะเป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าภาพก็ตาม เราคนไทยไม่อยากดู อย่าเอาเงินไปให้โจรเลยนะครับ ขอร้อง ไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์จากเขมร ไม่ดูก็ไม่ตายค่ะ อย่าซื้อเสียดายเงิน เอาเงินมาพัฒนากีฬาดีกว่า แค่รายงานข่าวก็พอค่ะ ซื้อมาลาวก็เกี่ยวสัญญาณเราอีก ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อซีเกมส์นะ ไม่ดู เปลืองภาษี ถ้าซื้อลิขสิทธิ์ซีเกมส์ที่แพงกว่าประเทศอื่น เตรียมรับทัวร์ได้เลยครับ ผมคนหนึ่งขอคัดค้านการซื้อลิขสิทธิ์ซีเกมส์ของกัมพูชา ห้ามซื้อลิขสิทธิ์จากเขมร อย่าไปเสียเงินให้มัน ไม่ดูก็ไม่ตายค่ะ อย่าไปซื้อ ทั้งนี้คอมเมนต์ส่วนใหญ่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไทยควรจะเอาค่าลิขสิทธิ์ที่ต้องจ่ายแพงกว่าเพื่อนบ้าน ไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า เพราะเป็นการเปลืองภาษีโดยใช่เหตุ และมีบางส่วนตำหนิเจ้าภาพกัมพูชาว่าเห็นแก่ตัว ถือโอกาสใช้มหกรรมกีฬาหาเงินเข้าประเทศตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ